ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิมาคั้นส้มผักกาดหิ่นพี่น้องค่ะ คั้นเที่ยวก่อนนั่นแซ่บหลายพี่น้อง ก็เลยไปเหมาผักกาดหิ่นมาค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็สิไปคั้นกันค่ะพี่น้อง คั้นส้มผักกาดหิ่นกันค่ะ พี่น้องเมื่อวานนี้ยายจิ๋มไปเหมาผักกาดหิ่นมาค่ะพี่น้องค่ะ คุณนะ หกมัดบักใหญ่ อันนี้คือหนึ่งกะละมังค่ะ อันนี้คืออีกกะละมังที่สองค่ะพี่น้อง คุณนะติดใจหลายอันส้มผักกาดหิ่น มื้อนี้ก็สิมาคั้นผักกาดหิ่นอีกค่ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ คั้นส้มผักค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ ยายจิ๋มสิมาปาดไอ้นี่ออกจังน้อยค่ะพี่น้อง ปาดสดมันออกจังน้อยค่ะถึงโค่นมันเนี่ยค่ะ เอามาถอนใส่กันไว้ก่อน โอ้ข้างล่างยังเป็นน้ำอยู่พี่น้อง ยายจิ๋มปาดออกให้มันแล้วกันเด้อค่ะพี่น้องแล้วล่ะพี่น้องยายจิ๋มปาดส่วนมันแล้วล่ะค่ะ หล่นกระมังเลยพี่น้องคะคุณน่ะ สิได้ไอ้ขั้นสองเทือเอาค่ะพี่น้องคะอ่ะ เดี๋ยวมาคั่นกันค่ะ เกลือยายจิ๋มก็เตรียมมาแล้วค่ะนะคะเกลืออ่ะเดี๋ยวมาคั่นส้มผักกันค่ะ แบ่งออกใส่อีกกะละมังหนึ่งไว้สักก่อนค่ะ มันหล่นกะละมังโพดสิได้คั่นสองเทือค่ะพี่น้องอ่าใส่เกลือลงไปค่ะอ่าคั่นบัดนี้ คั่นให้มันนวลๆก่อนค่ะกะละมังมันหน่อยพี่น้องมันก็เลยได้คั่นสองเทือค่ะ เบิ่งกะละมังยายจิ๋มติล่ะถ้ามันอยู่เมืองไทยเนี่ยบ่ใส่เทือเดียวเลยพี่น้องถาดผักเข่าค่ะ อันนี้อยู่นี่กะละมังมันหน่อยค่ะพี่น้องยายจิ๋มคั่นมือเราดอกพี่น้องใส่ถุงมือมันบ่ถนัดค่ะ อ่าแล้วล่ะพี่น้องฟังทางหนึ่งอ่าเฮาก็สิมาคั่นต่ออีกเครื่องหนึ่งค่ะจังสิได้เอามาร่วมกันค่ะ ขออนุญาตบาดค่ำพี่น้องใส่มือค่ะ ให้มันยุบซะก่อนค่ะยายจิ๋มก็สิเอามาร่วมกันคั่นเป็นเทื่อเดียวแล้วบัดนี้ อ่า พี่น้องมันยุบแล้วค่ะ อ้าว เอารวมกันลงไปค่ะบัด ก็มาคั้นเข้าใส่กันอีกรอบนึงค่ะ ใส่ข้าวค่ะพี่น้อง ใกล้สิได้แล้วค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ น้ำผักยายจิ๋มออกแล้วค่ะ หลังจากใส่ข้าวไปค่ะ น้ำเข้ามาค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มสิใส่กะละมังนี่ค่ะ ปั้นน้ำออกค่ะ ปั้นน้ำ อ่า ผักเขียวๆมันออกก่อนค่ะ เราเฮาก็จั่งสิมาใส่น้ำเข้ามาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจิ๋มปั้นให้มันแล้วก่อนค่ะ อ่า ปั้นน้ำออกแล้วล่ะค่ะ อ่า มาใส่น้ำเข้ามากันค่ะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็สิคลุกๆใส่กัน อืม แกะเบิ่งค่ะพี่น้อง คันบ่นัวเราก็เอาเกลือใส่อีกค่ะ นะคะ มันบ่นัวค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มเอาเกลือใส่อีกค่ะ อ่า คลุกๆเข้าไปอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่พี่น้อง แกะเบิ่งอีก อ่า โอเค ได้แล้วค่ะ อ่า ยายจิ๋มก็สิมาซีนไว้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ซีนไว้ มื้ออื่นก็ได้กินแล้วค่ะ คืนเดียวก็ได้กินแล้วพี่น้อง ส้มผักกาดหิ่น นะคะ เนี่ย แค่นี้ก็แล้วแล้วค่ะ เนี่ย แล้วแล้วพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ